สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่อิดเอาบรรยากาศหลังพายุถล่มมาฝากพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ฝนตกแฮงคักแฮงแน่ ลมก็แฮงคักแฮงแน่ ของเก็บก็บ่ทันระเนระนาด หม้อแหกแตกกะโผปิวสะสู่สะซายอยู่ หลังจากที่พายุลงแล้วก็หาเก็บของพี่น้อง เอ้ย แฮงคักแฮงแน่ มาคราวเดียวแหมพี่น้อง แล้วว่าตกปอกแป๊กบึ้มบั้มบึ้มบั้มมาโลด เบิ่ง บัดทีนี้ พุ้นน่ะ ผลงานลาว เก็บบักม่วงให้ข้อยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หล่นบักหลาย พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งใบไม้ ตอนนี้สงบเงียบ เงียบสงบแล้วจ้า <laughs> พี่น้อง เอาหยังนำก็บ่ทัน เฮือนน่ะเปียกเบิด ผ้าอยู่ไสเอามาตุ้มมาล้างออกเบิด เช็ดออกเบิดพี่น้อง หลังจากที่พายุสงบแล้วก็เก็บบักม่วง แล้วก็น้ำปลาหวานก็เข้าตั๊วพี่น้อง มื้อนี้มีผู้มาเยี่ยมบ้าน วันนี้มีคนมาเยี่ยมบ้านค่ะ พุ้นน่ะ ผู้กำกับมาพี่น้อง <laughs> ผู้กำกับแม่อิด ผู้เล่นคลิปนำกันนี่ล่ะจ้า คุณชลดา ชลดา บุญประเสริฐ พี่น้อง มื้อนี้ลาวมาเล่นนำ ไปเฮ็ดคลิปนำกันบ่ใช่ว่าสิได้เว้ากันเด้พี่น้อง มีแต่ว่าเฮ็ดคลิปอันนี้อันนี้ ฮอดเวลาปึ๊บ ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดแล้ว แล้วก็ไปไผไปมันเลย บ่ได้ว่าสิมานั่งเว้ากันเล่นนำกันเด้พี่น้อง ลาวเวียกหลาย ลาวคนขยัน คนเวียกหลาย คนบ่อยู่ซื่อๆ เวียก นอนตื่นขึ้นเวียกก็รอรับลาวไว้โลด คุณชลดา แต่ก่อนลาวก็บ่เล่นดอก แม่อิดชวนลาวมาเล่นนำ
พอลาวเล่นแล้วลาวก็ปังพี่น้อง ลาวก็ปัง ปังแฮงพร้อม แต่ช่วงนี้ลาวถูกจำกัดการสร้างรายได้ เดี๋ยวนี้ลาวไปเปิดแอปแดงพี่น้อง ไปเบิ่งละครสั้นให้ลาวแหน่เด้อ อยู่แอปแดง ชลดาเฮฮาพาม่วน ว่าซั่น ชื่อลาว ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นม่วนๆ ไปนำกันพี่น้อง ดีหลาย บ่มีโศกบ่มีเศร้าเนาะ เฮาเล่นอันนี้เนาะ มีแต่ม่วนกับม่วน ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่อิดกับคุณชลดา สิพยายามหาคลิปม่วนๆ คลิปตลกๆ มาให้พี่น้องได้ม่วนนัวหัวม่วนกันพี่น้อง พอบ่ได้โศกได้เศร้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก